สวัสดีทุกๆคนนี่คือไทย-ลาว-ญี่ปุ่นทีวีครับ ขณะนี้เรากำลังไปจากเกาะปีนังประเทศมาเลเซียไปคาเมรอนไฮแลนด์ครับ ครั้งนี้เราจะนั่งรถเมล์ไปคาเมรอนไฮแลนด์ จากอิโปเมืองใกล้คาเมรอนไฮแลนด์ ขั้นแรกให้ไปจากสถานีขนส่งประจำเมืองในเมืองอิโปไปสถานีขนส่งด่วน สถานีขนส่งอามันจายาอิโปครับ จากเมืองอิโปราคา หนึ่งจุดเจ็ด ริงกิตประมาณ สิบห้า บาท ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ มาถึงแล้วที่สถานีขนส่งอามันจายาอิโปครับ เข้าไปด้านในสถานีขนส่งกันดีกว่า เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วอยู่ที่ชั้นหนึ่งซื้อตั๋วไปเทเนเรเทอร์ในคาเมรอนไฮแลนด์ครับ ค่าโดยสาร ยี่สิบห้า ริงกิตประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ระยะเวลาที่ต้องการคือประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ในสถานีขนส่งอามันจายาอิโปมีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อและร้านกาแฟครับ นี่คือร้านอาหารอินเดียครับ มาเลเซียมีประชากรชาวอินเดียจำนวนมาก จึงมีร้านอาหารหลายแห่งที่ให้บริการอาหารอินเดีย ซึ่งมีราคาถูกและอร่อยครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงรถจะออกครับ เลยเดินเล่นรอบๆสถานีขนส่งกันดีกว่าครับ มีร้านกาแฟชื่อโรตีบอยครับ รถเมล์ออกยังเหลือเวลาอีกมาก เรามากินขนมปังกัน มีชุดขนมปังและกาแฟอร่อย แต่กาแฟมาเลเซียมีรสหวานมากกว่ากาแฟไทยครับ คนไม่ชอบของหวานควรระวังนะครับ นอกจากนี้ยังมีร้านสะดวกซื้ออีกด้วย ชื่อ เค เค ครับ มีบรรยากาศคล้ายกับเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย สินค้าที่ขายก็ไม่ต่างกันครับ ราคาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นเบียร์จะสูงกว่าในประเทศไทยเล็กน้อยครับ โปรดทราบว่ารถเมล์คันถัดไปที่จะออกเดินทางถูกจองเต็มแล้ว และเราไม่สามารถซื้อตั๋วได้ครับ สามารถซื้อตั๋วรถโดยสารออนไลน์ได้ ดังนั้นจึงควรซื้อล่วงหน้าจะดีกว่า ตั๋วรถโดยสารที่เราซื้อออกเวลา สิบสามนาฬิกาครับ ใกล้ถึงเวลาออกเดินทางของรถเมล์แล้ว ไปที่ประตูกันเถอะ เจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลการออกเดินทางของรถเมล์ แต่เป็นภาษามาเลและอังกฤษ ถ้าไม่เข้าใจควรสอบถามเจ้าหน้าที่ครับ แม้ว่าจะแสดงบนจอแสดงผลแต่อาจมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องครับ เมื่อแน่ใจว่าจะขึ้นรถเมล์คันไหนแล้วก็ไปขึ้นรถกันเลยครับ ในการไปถึงคาเมรอนไฮแลนด์จะต้องผ่านถนนบนภูเขาครับ ดังนั้นจึงมีใช้รถโดยสารขนาดเล็กครับ สามารถนั้นได้ประมาณ ยี่สิบ คนเท่านั้นจึงเต็มอย่างรวดเร็วครับ ควรซื้อตั๋วล่วงหน้าจะดีกว่า ออกไปแล้ว หลังจากออกจากสถานีขนส่ง สถานีขนส่งอามันจายาอิโป รถเมล์จะวิ่งผ่านตัวเมืองสักพักหนึ่งแล้ว จึงเข้าสู่ทางด่วนครับ ทางหลวงของมาเลเซียสะอาดปลอดภัย และสะดวกสบายครับ แต่ทางหลวงใช้เวลาไม่นานและในไม่ช้าก็กลายเป็นถนนบนภูเขาครับ เราจะปีนเส้นทางขึ้นเขาประมาณ สอง ชั่วโมง วิวจากหน้าต่างสวยงามมาก ระหว่างนั่งรถเมล์ก็ควรงีบหลับหรือชมทิวทัศน์ครับ คาเมรอนไฮแลนด์เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนยอดเขาที่ระดับความสูง สองพัน เมตร เป็นสถานที่ที่เย็นสบายและมีความสูงมากครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศา และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาครับ อาจพบว่ามันเย็นเล็กน้อย เมื่อมาเยือนคาเมรอนไฮแลนด์อย่าลืมนำเสื้อแขนยาวมาด้วยครับ ฟาร์มที่มีโรงเรือนกระจกปรากฏขึ้นครับ คาเมรอนไฮแลนด์ใช้ประโยชน์จากสภาพอากาศที่เย็นสบายในการปลูกสตรอเบอรี่ เช่นเดียวกับเชียงใหม่และเชียงรายในประเทศไทยครับ อากาศเย็นทำให้สตรอเบอรี่หวานขึ้นครับ ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงรถเมล์ก็มาถึงป้ายครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเราจะถึงจุดหมายปลายทางของเรา คาเมรอนไฮแลนด์ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับ รถเมล์คันนี้มีพักเพียงครั้งเดียว ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง แต่มีเวลาพักเพียงครั้งเดียว ดังนั้นอย่าลืมเข้าห้องน้ำก่อนออกเดินทางครับ บริเวณนี้เป็นคาเมรอนไฮแลนด์แล้วมีการสร้างโรงแรมที่นี่ครับ อากาศเย็นสบายมาก คนมาเลรวยๆจึงมาซื้อบ้านพักตากอากาศที่นี่ครับ เรามาถึงแทนเรตศูนย์กลางของคาเมรอนไฮแลนด์ครับ สถานีขนส่งแห่งนี้เป็นสถานีขนส่งขนาดเล็กมาก แต่มีร้านค้ามากมายอยู่รอบๆครับ และเมื่อลงจากรถสิ่งแรกที่รู้สึกคือมันหนาว เป็นเรื่องยากที่จะรู้สึกหนาวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกคนไม่อยากมาที่นี่เหรอ เป็นยังไงบ้างนะครับ คราวหน้าเรามาดูคาเมรอนไฮแลนด์กันดีกว่าครับ วันนี้แค่นี้นะครับ